สวัสดีครับผู้ที่กดติดตามและรับชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำพระ ออกมาให้ท่านได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ ในแบบฉบับของคนสรงน้ำพระนะครับ การเปรียบเทียบการสรงน้ำการล้าง ก็ให้ท่านได้ศึกษาได้เรียนรู้กันไปนะครับ ล้างออกแล้วก็ย่อมมีความแตกต่างจากของเดิมนะครับ คือเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ผมออกมานำเสนอเป็นพระ เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ ก็นำเสนอในแบบของคนสะสมพระนะครับ ของคนสรงน้ำพระนะครับ ความชอบของคนเรามันต่างกันนะครับ ก็เลยออกมานำเสนอให้ท่านได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ ก็จะมีพระสมเด็จนะครับ ใครว่าไม่มีปล่อยเขานะครับ เมื่อก่อนผมก็ เล่นแบบ ทุกคนนะครับ ก็คือหาพระเป็นเนื้อนั่นนะครับ เนื้อปูนเพชรเนื้ออะไรนะครับ ที่เขาเล่นกันนะครับ เนื้อปูนเพชรเนื้อหอยนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ <laughs> ผมสรงน้ำได้ ผมล้างออก ผมก็เล่นแบบนี้แหละครับ พระแบบนั้นมีเยอะนะครับ แล้วก็ปลอมกันง่ายนะครับ หาดูก็ยากนะครับ ของแท้นะครับ นอกตำรานอกพิมพ์ไม่ใช่นอกตำราแล้วครับ ตำราเขาก็มีนะครับ ของสายอนุรักษ์นะครับ แต่เราก็ไม่รู้ แบบไหนแท้แบบไหนเก๊นะครับ ตัวอย่างก็ไม่มีนะครับ เขาถึงจำกัดพิมพ์กันนะครับ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ตามความเข้าใจตามความรู้ของผมนะครับ สายพุทธพาณิชย์เขาถึงจำกัดพิมพ์นะครับ เพราะถ้าเล่นนั่นไปก็อย่างว่านะครับ ของปลอมกันง่ายนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ตามหาพระแบบนั้นแล้วครับ ผมเล่นแบบนี้แหละครับ เนื้อแบบนี้แหละครับ เนื้อเงินนะครับ แต่เปลี่ยนสีนะครับ ลอกยางไม้ออกแล้วเปลี่ยนสีนะครับ มีนะครับ ใครว่าไม่มีก็เชิญได้นะครับ มาสรงน้ำล้างได้นะครับ พระทุกอย่างแหละครับ เป็นพระลงยางไม้ไว้ทั้งหมดนะครับ ผมได้ลอกยางไม้ออกไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายท่านได้ดูได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ ของปี 05 นะครับ นี่นะครับ สีสันความแตกต่างนะครับ หลังจากที่เราลอกยางไม้ออกเราจะเห็นความแตกต่างนะครับ ซึ่งพระออกมาในทิศทางเดียวกันทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะเรียก เป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชาเงินยวงหรือว่า เนื้อชินเงินก็ตามนะครับ พระก็อย่าออกมาสไตล์นี้แหละครับ หนีกันไม่ไกลนะครับ ส่วนการขึ้นสีนี่อาจจะแตกต่างกันได้นะครับ แต่เนื้อแท้คือเนื้อเงินนะครับ นี่แหละครับคือความจริงขององค์พระนะครับ อันนี้ก็ปี 05 นะครับ รุ่นเดียวกันอาจสีขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ พิมพ์เดียวกันอะไรเดียวกันขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับหลังกล้องให้ท่านได้เห็นนะครับ ได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ นี่นะครับคือพระสมเด็จนะครับ การเปรียบเทียบนะครับ เห็นไหมครับ สีสัน ล้างออกมาก็จะออกมาแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าท่านจะเรียกเป็นแบบใดแนวใดนะครับ นี่แหละครับ ล้างออกมานี่ครับ เป็นแบบนี้แหละครับ เงินเงินแล้วเปลี่ยนสีนะครับ คนหลายๆคนจะไม่เคยเห็นเนื้อแท้ขององค์พระนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากที่เราล้างได้นะล้างเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ยุคไหนเหมือนกันนะครับ แต่เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับ พระหล่อกรอบนะครับ อันนี้คาดว่าน่าจะสายวังหรือว่าไงไม่รู้นะครับ หรือออกจากวัดไม่รู้นะครับ วัดช้างให้นะครับ นี่แหละครับคือความจริงขององค์พระนะครับ อันนี้ก็ปี 05 นะครับ เห็นไหมครับ สีสันความงดงามนะครับ เหล็กไหลเจ้าน้ำเงินนะครับ บางองค์ก็มีทองอยู่นะครับ นี่ตัวหนังสือนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้แม่ล้างนะครับ อันนี้ของวัดรอนนะครับ ลอกยางไม้ออกแล้วท่านก็จะได้เห็นความจริงทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวคลิปเต็มนะครับ ก็จะเอาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พระโบราณก็เหมือนกันนะครับ ใครว่าไม่มีก็กลับไปคิดใหม่นะครับ คิดพิจารณากันเอาเองนะครับ ผมเป็นนักสะสม ผมเป็นคนส่งน้ำพระนะครับ ผมจะเห็นเนื้อแท้ทั้งหมดนะครับ บางคนมุ่งหวังว่าจะได้ปล่อยได้ขายมันเป็นเรื่องยากนะครับ ยิ่งพระโบราณนี่เขาก็จะดูแต่ตำหนิกันนะครับ ถ้าหากไม่เป๊ะไม่อะไรเขาก็ไม่เช่าของเรานะครับ บางคนเก็บพระตั้งแต่หนุ่มยันแก่นะครับ ก็ยังไม่ได้ปล่อยได้ขายได้เช่าอะไรนะครับ ดีกว่าหลุดตามแผงพระนะครับ ผมรักษาพระผมเก็บอย่างนี้แหละครับ นี่นะครับ พระโบราณแต่ละยุคแต่ละสมัยล้างออกมาเป็นทิศทางในแนวเดียวกันนะครับ ไม่ว่าท่านจะเขียนตำรายกตำรามากี่สิบเล่มก็ออกมาแบบเดียวกันนี่แหละครับ ผมเป็นคนส่งน้ำนะครับ ผมจะเห็นนะครับ อันนี้เมื่อกี้พระชัยอยุธยานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระนิรันตรายหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่านมาแล้วก็ลืมไปหมดแล้วนะครับ <laughs> มันเก็บไว้นานแล้วนะครับ พระเหล่านี้นะครับ ผมได้นำออกมาส่งน้ำทั้งหมดนะครับ เคยเอาไปลองไปอะไรเขาทำไมเป๊ะ ไม่ ตามพิมพ์ทรงเขาเขาก็ไม่เช่าของเรานะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่แหละครับคือความจริงขององค์พระนะครับ พระทุกยุคทุกสมัยล้างออกมาเป็นแบบเดียวกันนะครับ คือเนื้อเงินนะครับ อันนี้ก็ล้างมานานแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่าง อันนี้ไข่ขาวก็ขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเงิน สีอะไรอมเทาอมเงินอมดำอย่างนี้นะครับ คนละพิมพ์นะครับ นี่ก็พระสังฆจาย ของอะไรนะลืมแล้วครับ ลืมเลยนะครับ อันนี้เป็นพระโบราณนะครับ ท่านก็ไปเปรียบเทียบพิจารณากันให้ดีนะครับ อย่างผมเลือกที่จะส่งน้ำนะครับ ผมเอาชัดเจนนะครับ ใครชอบแบบดั้งเดิมก็สุดแท้แต่นะครับ บางคนเก็บพระมาตั้งแต่รุ่น จนตายไปเป็นรอบแล้วครับ ยังไม่ได้ปล่อยเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ยิ่งพระโบราณมัวแต่ชี้ตำหนิกันนะไม่ได้ปล่อยง่ายๆหรอกครับ งานแฮนด์เมดนะครับ อาจจะเหมือนกันบางช่างนะครับ แต่ถ้านั้นหลายๆองค์นี่อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ เขาไม่ได้ดูไอ้นั่นนะครับ เขาดูแต่ตำหนินะครับ ไม่ตรงเขาก็ไม่เอาว่าเขาไม่ได้นะครับ นี่แหละครับ พระสายวังมั่งนะครับ ท่านก็เปรียบเทียบนะครับ นี่แหละครับ ผมล้างแล้วผมเปรียบเทียบเห็นเนื้อเห็นสีสันความ พิสดารความนั่นแหละครับ ผมถึง
407ขอทาง55ครับ
เลือกแบบนี้นะครับ
ก่อสร้าง
เลือกที่จะสมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ
กลางดี
นี่แหละครับ ผมมาให้ท่านได้เปรียบเทียบได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ ใครสนใจจะมาล้างก็ต้องยอมรับความแปลกใหม่ด้วยนะครับ อันนี้พระหล่อกรอบนะครับ ใครว่าไม่มีนะครับ ท่านก็ไปคิดพิจารณากันให้ดีนะครับ อันนี้ผมสายเก็บนะครับ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับ ผมวิจารณ์ด้วยความสุจริตใจนะครับ ผมเอาตามที่ตาผมเห็นเลยนะครับ นี่นะครับ ความชัดเจนขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับ ความสีสัน ท่านก็ต้องยอมรับความแปลกใหม่ด้วยนะครับ ใครจะมาให้ผมส่งน้ำล้างนะครับ นี่นะครับ พระผงสุพรรณยอดโถนะครับ ที่ล้างไม่ออกนี่แม่ ผมล้างนะครับ นี่พระรอดนะครับ เห็นไหมครับความสีสันความแตกต่างมีเงาทองนะครับเนื้อแท้คือเนื้อเงินนะครับ ผมเอามาให้ท่านได้ดูหลายๆองค์นี่ก็เพื่อให้ท่านได้เห็นเนื้อแท้และความเป็นไปนะครับเนื้อแท้ขององค์พระนะครับบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังนั่งเถียงกันอยู่นะครับ ขนาดเล่นสายเดียวกันก็ยังนั่งเถียงกันนะครับ <laughs> ประกวดพระงานประกวดพระก็ยังเถียงกันนะครับ <laughs> ผมไม่เถียงกับใครนะครับ ถ้าท่านข้องใจท่านก็ถือพระท่านมาเลยนะครับ ผมรับล้างให้พวกท่านนะครับองค์ละ 20,000 นะครับ ไม่ได้แอบล้างนะครับท่านสามารถถ่ายคลิปได้นะครับ เอากันเห็นแล้วครับแท้คือแท้เก๊คือเก๊เลยนะครับ นี่นะครับคือวิถีชาวบ้านนะครับ ทำพิธีกรรมอะไรก็ล้างกันนี่เห็นเลยนะครับ ตามความเชื่อนะครับ นี่นะครับ ทุกองค์นะครับ ล้างแล้วล้างอีกได้นะครับพระเขาเปลี่ยนสีนะครับบางองค์ก็ออกเทาเห็นเนื้อเงินอยู่นะครับแต่ก็จะมีสีอื่นขึ้นนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็ออกเงินด้วยนะครับ แล้วก็มีสีอื่นขึ้นด้วยนะครับ นี่แหละครับคือความจริงขององค์พระนะครับ สิ่งที่เซียนพระไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้ต้องรีบพูดนะครับกลัวเมมการ์ดเต็มนะครับ <laughs> เมมการ์ดโทรศัพท์เต็มแค่ไหนแค่นั้นนะครับ อันนี้คือพระที่ล้างไปงวดก่อนนะครับไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ก็ล้างไปไล่ๆกันนะครับ การขึ้นสีนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ล้างกี่รอบก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ แต่การเปลี่ยนสีนี่อย่าไวอย่าช้าแค่นั้นแหละครับอันนี้เอามาให้ท่านได้ชมกันอีกรอบนะครับเนื้อเงินนะครับ เพิ่งล้างไปมานะครับที่แม่ผมล้างไม่สะอาดนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีลักยางไม้ติดนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะครับบางองค์ก็เปลี่ยนสีบางองค์ก็ทยอยเปลี่ยนนะครับเห็นไหมครับ มีสีน้ำเงินขึ้นด้วยนะครับองค์นี้นะครับ ก็ค่อยๆเปลี่ยนสีไปอย่างนี้นะครับไม่มีใครกำหนดได้นะครับว่าท่านจะเปลี่ยนสีตอนไหนนะครับ ล้างครั้งที่2หรือครั้งที่3อาจจะไวกว่าครั้งที่2ก็ได้ครับ นี่นะครับคือการเปรียบเทียบขององค์พระนะครับ ผมก็อยากให้ท่านได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับแล้วก็รับล้างด้วยนะครับ ล้างแล้วก็ย่อมมีความแปลกใหม่ความแตกต่างจากของเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ความงดงามความสวยบางอย่างผมก็มีองค์สององค์อย่างนี้แหละครับ ยิ่งพระโบราณนี่ก็อย่างว่านะครับ เขาก็จะดูตำหนิกันนะครับทั้งที่ ดูตำหนิมันไม่ได้นะครับต้องดูเนื้อนะครับเนื้อข้างในนะครับ ยาวตำหนิเป๊ะๆมันเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับมี 3-4 องค์ 5 องค์เนี่ยนะครับของผมนะครับแบบนี้นะครับ แต่คนละพิมพ์นะครับ พิมพ์เดียวกันก็มีไม่กี่องค์นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ขึ้นมาสวยแล้วนะครับ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ พิมพ์น่ะดูได้นะครับแต่อย่าเอามาตัดสินทุกๆองค์เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเป็นพระโบราณนะครับงานแฮนด์เมดนะครับ การหล่อการสร้าง ของโบราณนะครับนี่มันชี้ตำหนิว่าแท้หรือเก๊นี่มันก็เรื่องยากอยู่นะครับ นี่นะครับคือการเปรียบเทียบนะครับใครว่าพระสมเด็จไม่มีก็ ผมเล่นเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนใจนะครับผมเล่นโลหะนะครับ เนื้อโลหะชัดเจนกว่านะครับผมไม่หาแล้วนะครับพระผง <laughs> ออกตัวให้ไวนะครับ <laughs> ผมออกตัวก่อนเลยนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อทองคำนะครับแต่นี่ ล้างยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ครับล้างมาหลายปีแล้วนะครับอันนี้ก็มีนะครับ มันอาจจะมีเงาเงินขึ้นมาปนบ้างนะครับ เงาสีเงินเป็นบางองค์นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกองค์บางองค์ก็เหลืองอลามเลยนะครับนี่คือการลักษณะการหล่อการสร้างของคนโบราณนะครับ การหล่อการสร้างแบบโบราณนะครับ บางองค์ก็เป็นเงินขึ้นมีนะครับมีเงินขึ้นทองด้วยอะไรด้วยปนนะครับ นี่นะครับใครว่าสมเด็จไม่มีก็คิดกันเอานะครับ ผมเล่นแบบนี้แหละครับ ตำราก็มีเขียนไว้อยู่เป็นที่ถกเถียงกันนะครับแต่สายพุทธพาณิชย์เขาไม่เล่นนี่ ก็เพราะมันพระ สายวังนะครับ ไม่มีเนี่ยอะไรมันไม่มีตัวอย่างด้วยนะครับ ใครจะเล่นล่ะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้เล่นนะไม่ได้นั่นนะครับผมมีแค่ไหนแค่นั้นนะครับแต่ตอนหลังผมหานะครับ ผมเฟ้นหานะครับมีของเก๊ด้วยนะครับ ผมล้างออกแล้วผมรู้เลยนะครับว่าของเก๊หรือแท้นะครับ เปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะครับ ผมเล่นแบบนี้นะครับคือ สุขใจนะครับแล้วเราก็สบายใจรักและห่วงแหนมากกว่าเดิมด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้แม่ล้างออกยังไม่หมดนะครับ เป็นยางไม้นะครับเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับ กว่าจะล้างได้นะครับเป็นบางองค์นะครับ นี่นะครับคือความจริงขององค์พระนะครับ อย่ายกตำรามากี่สิบเล่มก็ถ้าส่งน้ำล้างออกก็เป็นแบบเดียวกันนั่นแหละครับ ใครจะเถียงกับผมก็ท่านก็เอาพระท่านมาเลยนะครับมาพิสูจน์มาล้างก็ได้นะครับจะได้ รู้ได้เห็นเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ ทุกอย่างเนื้อพระคือคำตอบนะครับเก๊หรือแท้อยู่ที่เนื้อพระเลยนะครับ เมื่อก่อนล้างไม่ได้
07ระวังครับ01ครับ
ผมก็ดูตำหนิเอานะครับ เมื่อก่อนผมล้างไม่ได้ผมก็ศึกษาดูตำหนิพิมพ์ทรงเหมือนที่สาย
กลางดี
พุทธพาณิชย์นั่นแหละครับ
ทำท่า
แต่ตอนหลังนี่ เพื่อความชัดเจนเพื่อความชัวร์นะครับ ผมขอเลือกที่จะล้างนะครับชัดเจนกว่ากันเยอะนะครับ พระเครื่องไม่ได้ว่า
พื้นดี
ปล่อยกันได้ง่ายๆนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันแหละครับพระเครื่องไม่ใช่ปล่อยกันง่ายๆนะครับ มันอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจของแต่ละคนนะครับ ไม่ตรงตำราไม่ตรงพิมพ์ไม่ตรงทรงเขาก็ไม่ได้เช่าของเรานะครับ แล้วยิ่งเป็นพระโบราณนี่ตำหนิพิมพ์ทรงไม่ย่อมไม่ตรงอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่เป๊ะเป๊ะทั้งหมดนะครับสิ่งสำคัญคือการดูเนื้อนะครับ เนื้อพระ คือคำตอบนะครับ ผมเล่นแบบนี้นะครับ ผมเอามาล้างทั้งหมดนะครับพระที่อยู่ในบ้านนะครับเอามาล้างก่อนแล้วก็จากนั้นก็เช่านะครับ ต้องศึกษาต้องล้างได้นี่ตั้งแต่นั้นมาผมก็เริ่มออกหาเช่านะครับ เพราะผมรู้แล้วนะครับ ในตอนหลังก็ห่างหายไปนานนะครับใครสงสัยมาเลยนะครับไม่ต้องมายกไม่ต้องมาเถียงกันนะครับ ถือพระท่านมานะครับพระลงยางไม้ทุกชนิดนะครับผมรับล้างเลยนะครับ ไม่ได้แอบล้างนะครับล้างให้เห็นนะครับ เอากันเห็นเลยนะครับองค์ละ 20,000 ผมว่าไม่แพงนะครับมนุษย์เงินเดือนก็สามารถล้างได้นะครับ เกไม่เอาตังค์นะครับ เปรียบเทียบกันได้เลยนะครับท่านที่ถือพระโบราณท่านมาก็ได้นะครับ พระที่ลงยางไม้ไว้นะครับ ผมล้างมาทุกแนวแล้วครับพระทองคำพระทองคำผสมบางคนก็ว่ามีบางคนก็ว่าไม่มี โอ้ยล้างอย่างเดียวนะครับ ล้างเก็บไม่ได้ปล่อยไม่ได้เป็นไรครับไม่บูดไม่เน่านะครับ ผมนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ล้างเก็บนะครับ ผมมาทำ YouTube ผมก็เลยอยากให้รู้ให้เห็นเหมือนกันในทิศทางเดียวกันนะครับ ผมก็กล้ารับล้างเหมือนกันนะครับ ทองคำผสมทองคำ เนื้อสตะโลหะนวะโลหะเป็นยังไงท่านก็ดูเอานะครับ ท่านดูแบบเดิมๆมันดูไม่รู้เรื่องหรอกครับเขาว่าเนื้อนวะโลหะก็นวะโลหะตามตำรานั่นแหละครับ แต่ของผมนี่เห็นเลยนะครับ สีม่วงสีน้ำเงินสี เหล็กไหลเจ้าน้ำเงินสารพัดสีนะครับ ขึ้นมาอย่างที่เห็นนั่นแหละครับคือเนื้อนวะโลหะสตะโลหะเราก็ไม่ทราบได้นะครับว่ามีกี่ชนิดนะครับ หรืออาจจะเป็นมี5ชนิดก็ได้นะครับโลหะรวมกันนะครับ เมื่อก่อนนี่มีอะไรก็เอามายัดใส่กันเลยนะครับ ให้โลหะครบทั้ง9ชนิด7ชนิดนะครับตามสูตรโบราณนะครับ
ตาม 407จะผ่าน
นี่แหละครับคือความจริงขององค์พระนะครับ ท่านจะเชื่อไม่เชื่อท่านก็ถือพระท่านมาได้นะครับใครอยากเห็นหาความชัดเจนนะครับไม่ว่าเป็นเซียนสายไหนนะครับ ยกตำรามาเถียงกันได้ก็ไม่จบหรอกครับล้างคือจบนะครับแท้หรือเก๊นะครับ ตะกั่วอ่อนไม่ต้องออกมานะครับ พอล้างไปก็เสียเฉยๆนะครับเสียตังค์ให้ผมเฉยๆนะครับล้างออกมาก็ไม่สวยหรอกครับ เก็บไว้อย่างเดิมยังมีคุณค่ากว่านะครับบางคนเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะครับเนื้อตะกั่วอ่อนนะครับ แต่สำหรับผมผมไม่เล่นนะครับเนื้อตะกั่วอ่อนทิ้งไว้ให้เขาเล่นกันนะครับ
ผ่านกรอบ 05
ทิ้งไว้ให้เซียนให้อะไรเขาเล่นกันนะครับผมหาเนื้อพระที่
ดาม 407
ที่แล้ว
ว่าแก่นที่แข็งแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ หาพระ ที่แปลกประหลาดอย่างนี้แหละครับ ก็แล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละคนนะครับ เถียงกันไปก็ไม่จบนะครับสำหรับผมล้างอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ใช่เซียนพระไม่ใช่เซียนตำรานะครับ ผมก็รู้ เป็นบางอย่างนะครับบางอย่างผมก็ไม่รู้หรอกครับเป็นพระที่อยู่กับผมมานานแล้วนะครับก็มาล้างมา นี่แหละครับเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ ของเก๊ของแท้เก๊ทิ้งอย่างเดียวนะครับ ใครเอาผ้าแพงมาล้างก็ทิ้งอย่างเดียวนะครับถ้าเก๊ขึ้นมาแล้วนะครับ ของผมก็ทิ้งนะครับ ได้เก๊มาผมทิ้งอย่างเดียวนะครับองค์จะกี่ร้อยกี่พันก็ไม่รู้นะครับทิ้งอย่างเดียวนะครับ ผมไม่วิ่งตามใครนะครับผมวิ่งตามความเป็นจริงนะครับศึกษาตามความเป็นจริงนะครับเห็นเป็นเนื้อเงินก็คือเนื้อเงินนะครับเงินแล้วก็เปลี่ยนสี
ผ่านไป 06
หรือว่าเงินอยู่อย่างนั้น อาจจะเป็นทองคำขาวนะครับไอ้ที่เงินขาวโบ๊ะยังอยู่อย่างนั้นตลอดนะครับไม่แน่นะครับ ถ้าอยาวผมไม่ฟังวิทยาศาสตร์ผมไม่ได้จบวิทย์นะครับผมก็ ออห่อหมกไปนะครับไม่เข้าใจแล้วครับ ครับแคลสมแคลไซต์เนื้อตะกั่วสนิมดมสนิมแดงไม่มีแล้วครับเนื้อสนิมไม่มีนะครับตะกั่วไม่มีสนิมนะครับเงินไม่มีสนิมตะกั่วไม่มีสนิม
เกินเสียเจ็บแล้ว07
มีแต่ทองคำทองคำเขาว่าสนิมแต่ถามว่าล้างออกได้ไหมล้างได้นะครับ ตราบใดที่แปรงเข้าถึงหรือว่าเราขยันนะครับ ขัดออกขัดอยู่อย่างนั้นนะครับเหมือนกับใช้ความร้อนนะครับขัดขัดขัดเดี๋ยวก็ออกนะครับ อยู่ที่คนล้างแล้วครับ แต่ล้างยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็ออกนะครับบางองค์นี่เกลี้ยงหมดเลยนะครับสนิมทองไม่มีติดนะครับสำหรับพระผมนะครับ สนิมในที่นี้ไม่กินเนื้อทองคำนะครับ เอาละครับ เอาออกมาให้ท่านได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ สิ่งไหนมีสิ่งไหนไม่มีอยากรู้เชิญนะครับองค์ละ 20,000 ผมรับล้างนะครับ ความเข้าใจ บางทีเราเกิดกันไม่ทันนะครับเข้าใจผิดกันได้นะครับ ยิ่งพระหุ้มยางไม้ไว้นะครับ เป็นเรื่องยากนะครับที่ว่าเราจะนั่นนะครับตัดสินได้ว่าเก๊หรือแท้นะครับเป็นของที่อยู่ข้างในนะครับ ตำหนิพิมพ์ทรงผมก็ไม่ปฏิเสธนะครับ บางอย่างก็ตามนั้นนะครับ เพราะว่า ก็ชี้ว่าแท้หรือเก๊ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ทั้งหมดนะครับ พระชาวบ้านชาวช่องนี่ถ้าไม่ตรงเป๊ะนี่เขาทิ้งเลยนะครับ เขาไม่เอานะครับ เขาไม่เช่า ก็อย่างว่าแหละครับ เงินเขาเยอะนะครับ พระไม่ชัดเจนใครจะกล้าเสี่ยงล่ะครับ แต่ถ้าอย่างนี้เถียงได้นะครับ ผมเถียงได้นะครับ ถือพระท่านมาเลยนะครับ ล้างออกมาก็เนื้อแบบเดียวกับผมนี่แหละครับ ใครที่เข้ามาสวดผม วันนี้ท่านสวดผม วันข้างหน้าท่านอาจจะเห็นตามผมก็ได้นะครับ ถ้าท่านได้รู้ความจริงเหมือนที่ผมเห็นทุกวันนี้นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่คอยติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ